กล่าวสวัสดีชาวราศีพฤษภทุกท่านนะครับผมหมอโยจากช่องดูดวงกับหมอโยนะครับวันนี้ผมมาทำนายดวงชะตาประจำสัปดาห์ที่ สิบแปด จนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในสัปดาห์นี้ดวงชะตาของท่านจะเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยครับผมนะครับโดยเริ่มจากเรื่องของหน้าที่การงานกันก่อนในเรื่องของหน้าที่การงานในช่วงสัปดาห์นี้ชาวราศีพฤษภจะได้รับคำชมจากลูกค้านะครับจะได้รับคำชมจากเจ้านายถึงผลงานที่คุณได้ทำในช่วงสัปดาห์นี้คนที่เป็นเจ้าของธุรกิจนะครับผมคุณจะมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักได้รับการกล่าวขานได้รับการบอกต่อทำให้มีลูกค้าเพิ่มเข้ามามากขึ้นในช่วงสัปดาห์นี้ส่วนในเรื่องของการเงินนะครับคุณยังมีเงินให้ได้ใช้จ่ายอยู่ยังไม่ได้ถึงขั้นขาดสภาพคล่องนะครับผมแต่อย่างไรก็ดีครับผมในเรื่องของการเงินยังมีดวงของชาวราศีพฤษภอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่ได้รับผลกระทบจากการที่พระราหูเข้ากุมลัคนาส่งผลให้มีเกณฑ์การออกจากงานย้ายงานหากคุณมองหาในเรื่องของงานใหม่นะครับผมขอให้คุณวางแผนในเรื่องของการเงินในช่วงประมาณ สองถึงสาม เดือนนี้เป็นต้นไปล็อกอยู่แค่ช่วงระยะนี้นะครับหลังจากนั้นผ่านในช่วงประมาณเดือนเมษายนนะครับคุณจะมีโอกาสได้งานใหม่อย่างที่คุณต้องการอย่างแน่นอนนะครับผมต่อมาในเรื่องของความรักของชาวราศีพฤษภกันบ้างครับผมความรักของชาวราศีพฤษภในช่วงสัปดาห์นี้คนที่มีคู่แล้วนะครับมีเกณฑ์จะทะเลาะเบาะแว้งมีเกณฑ์ขัดแย้งมีเกณฑ์ใช้อารมณ์หงุดหงิดใส่กันดังนั้นในช่วงสัปดาห์นี้ลดความตึงเครียดลงมาหาอะไรที่มันผ่อนคลายดูละครดูซีรีส์โทรทัศน์ด้วยกันนะครับให้เกิดความสนุกสนานให้เกิดความผ่อนคลายจิตใจนะครับจะทำให้ความรักของชาวราศีพฤษภในสัปดาห์นี้ดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับส่วนคนโสดนะครับส่วนคนโสดในสัปดาห์นี้ยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีที่คุณจะมีความรักหากคุณนะครับเริ่มจากคบใครสักคนให้ระวังนะครับให้ระวังเกณฑ์นะครับ การถูกหลอกในช่วงสัปดาห์นี้ดังนั้นในช่วงนี้หากมีใครเข้ามาจีบนะครับให้ใช้ระยะเวลาทิ้งระยะเวลาดูไปอีกสักหน่อยแล้วค่อยตัดสินใจในช่วงสัปดาห์หน้าหรืออาจจะตัดสินใจช่วงต้นเดือนหน้าก็ได้เหมือนกันนะครับผมต่อมาครับผมในเรื่องของเกณฑ์ภาพรวมเกณฑ์การเกิดอุบัติเหตุสุขภาพอะไรต่างๆในช่วงสัปดาห์นี้ของชาวราศีพฤษภถือว่าดีมากๆนะครับผมยังไม่มีอะไรที่น่าห่วงหรือต้องกังวลใจและทั้งหมดนี้ก็คือดวงชะตาของชาวราศีพฤษภในสัปดาห์นี้นะครับหากท่านชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วพบกันในวันอาทิตย์หน้านะครับสวัสดีครับ